อาร์เซนอลนะครับชนะวูฟแฮมตันได้เนี่ยนะครับดูเหมือนว่านะครับในงานจากทีมทอล์คเขาบอกว่าตัวของคุนย่านะครับกองหน้าของวูฟนะครับ ยินดีที่จะย้ายไปร่วมทีมเชลซีและอาร์เซนอล รวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและสเปอร์ด้วย นั่นก็หมายความว่านะครับสถานการณ์ตอนนี้นะครับต้องยอมรับว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว แต่แอดมัตชุคุนย่านะครับจะไปอยู่กับสโมสร อาร์เซนอลจริงๆหรือเปล่าเรื่องนี้จะต้องลุ้นกันเพราะว่าตอนนี้คุนย่านะครับก็มีค่าตัวสูงเหมือนกันแต่ถ้าเกิดอาร์เซนอลยื่นเนี่ยยากที่จะปฏิเสธนะเพราะเขาต้องการเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเอง อัปเดตนะครับเรื่องราวของมาติอุสคุนย่าประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอ็ดดี้ฮาวกันบ้างนะครับเรื่องราวของเอ็ดดี้ฮาวตอนนี้นะ นิวคาสเซิลเนี่ยนะครับจะอาจสนับสนุนงบประมาณให้กับเอ็ดดี้ฮาวไหม สถานการณ์ในตอนนี้นะครับเรียนเซอร์กี้นะครับก็ได้